โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผม LasNoChes ผมแล้วนี้อยู่เกม League of Legends นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ 1-1 Project คู่แรกนะครับ แมตช์ที่ 2 นะครับผมก็หลังจากที่แมตช์แรกคุณตองซ่าซ่าเซเว่นเซเว่นเขาชนะนะครับ คุณ Robin ฮัตฮุตไตฮุตไทนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ต้องมาแข่งกันในแมตช์ที่ 2 ถ้าคุณตองชนะในแมตช์นี้ ก็คือจบเกมนะฮะ คุณตองก็จะผ่านเข้ารอบแน่เอง แต่ถ้าคุณตองแพ้ก็จะวัดกันเกมที่ 3 นะฮะ ฝั่ง Robin ก็แบน กาเลนะครับผม ส่วนฝั่งตองก็แบนดาเลียสนะครับผม ก็เป็นตัวเกียร์ทั้งคู่แหละนะครับ มาดูซิว่าแน่นอนแบนไปแล้วนะครับ โอลาฟตัวเก่งของ คุณตองใน part ที่แล้วนี่เองนะฮะ เฮนาเมียโดนไปแล้วนะครับ ยังไงคุณตองจะแบนตัวอะไรต่อไป โอ้โหเลตันเลย เดี๋ยว ทำไมต้องแบนตัวชอบผมด้วย <laughs> ไม่เกี่ยวกัน เราไม่ได้แข่งครับ โอ้ด็อกเตอร์มันโดก็มาว่ะ ดูซิจะหยิบตัวอะไรมาแก้ทางด็อกเตอร์มันโด หยิบมาเป็นเวทนะฮะ เลอบอง จะ skill เข้าหรือเปล่า เรามาดูกัน โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตรงเข้าเกมเลยนะครับ เจอกันในเกมครับผม เอาละฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเรียบร้อยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ 1-1 Project แมตช์ที่ 2 ระหว่างคุณ Robin กับตองซาซาเซเว่นเซเว่นนะครับ ฝั่งตองซาซาเลอบองนะครับ ออกมาเป็น สมุดพลังเวท 25 แล้วลด cooldown 10% นะฮะ แล้วก็ item ฟื้นฟู mana นั่นเอง นะลด cooldown อีก 10 ด้วยนะฮะ ก็ปาไปลด cooldown 20% แล้วนะครับ ออกของอย่างนี้ ส่วนนี่ครับ ออกมาเป็นไอ้นี่นั่นเอง ต้านเวทแน่นอน Spectri อ่านว่าอะไรวะเนี่ย Call นะครับผม พลังชีวิตบวก 200 ต้านเวท 35 นะครับ เมื่อได้รับความเสียหายจากแชมเปี้ยนศัตรูนะครับ คุณจะได้รับอัตราฟื้นฟูพลังชีวิตพื้นฐาน 150 บวก 150% เป็นเวลา 10 วินาทีนะผม แล้วก็นิดหน่อยนะฟื้นฟูพลังชีวิต 50% นั่นเอง ลุยกันเลยโดน burst ไปเรียบร้อยฮะ ยังไงยังไง เฟี้ยงมีด เฟี้ยงมีด นั่นแหละไม่โดนครับ <laughs> เรียบร้อย ผมก็จ้องอยู่ว่ามันจะเฟี้ยงมีดโดนไหมไม่โดนนะครับ อ้าวโดนแล้วเว้ย เฮ้ยศึกหนัก ถ้าเฟี้ยงมีดก็เสียเลือดนะครับถ้าเฟี้ยงไม่โดนนะ ถ้าเฟี้ยงโดนจะได้เลือดคืนนะครับ เลือดคืนเท่ากับส่วนที่เราเสียไปเนี่ยแหละมั้ง ก็ งานนี้มันโดก็เป็นฝ่ายหนักเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า โดนเลอบองเบิร์นฮะ จริงๆผมก็ไม่ได้ห้ามนะว่าให้เล่นตัวอะไร เพราะเขาก็ได้แบ่งตัวกันแล้วนะ อีกอย่างตาแรกอะแมตช์แรกอะ คุณตองเลือกก่อน เลือกเป็นโอลาฟใช่ไหม ส่วนคุณ มันโดเลือกทีหลังก็เลือกเป็นเวลีแบร์ ก็เท่ากับเหมือนเขาหยิบตัวแก้ทางมา แต่ก็ไม่ได้แก้ทางอะไรเลยนะครับ ทำให้เขาแพ้ไป ก็เลยสลับมั่งนะ ให้คุณตองมาเลือกทีหลังมั่ง คุณตองเห็นเขาเลือกมันโดเขาหยิบเลอบองมา ก็ได้นะ ขึ้นอยู่ว่าเขาจะเล่นอะไรนะครับ ยังไงยังไงยังไง เฟี้ยงไม่ค่อยโดนเลยนะครับ โดนมินเนี่ยน เดี๋ยวถ้า มันจะบวกกันไหวหรือเปล่า แบบบวกแบบระยะประชิดอะเลอบองไม่ทำอย่างนั้นแน่ฮะ แต่ถ้าไอ้มันโดเข้าไม่ถึงตัวก็ทำได้แค่เฟี้ยงมีดนะผม เฟี้ยงมีดลัดคลิปแล้วจังหวะนี้ เดินเข้าไปตีไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนโป๊ก โดนเลอบองเบิร์สใส่นะฮะ คราวนี้เวล6ในขณะที่ยังไม่มีใครตายนะ ถือว่า safe ขึ้นนะครับ ถือว่าแต่ละคน safe มาก เพราะจากที่ดูแล้วแมตช์ที่แล้วก็ แหม แป๊บเดียวก็บวกกันแล้วนะครับ บวกแล้วเว้ย เปิดตีแล้ว วิ่งเข้าไปเลย อันตีมัน cooldown ไว้ ผมมีวิธีไอ้นี่นะครับ เนี่ย มีวิธีบอก trick เล็กๆน้อยๆ หลายคนคงรู้ เลอบองตัวปลอมกดคลิกที่มันจะไม่มีของนะครับ ส่วนเลอบองตัวจริงจะมีของขึ้นเนี่ยด้านเนี่ยตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ดิ อันนี้มัน skill มันจะไม่มีของอ่ะ ของ item อ่ะนะฮะ ก็ลองคลิกกันดูแล้วกัน อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมเอามาบอก แล้วบองผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะหลายคนขอให้เล่นผมก็ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ นั่นแหละเยี่ยม ก็ยังฟาร์มไปก่อนนะฮะดูจากท่าที่บวกแล้วถ้าเอามันโด combo เดียวไม่ตายแต่มันก็ต้องกวนตีเลือดเพิ่มแน่นอน ตี30 วินะครับ เลอบองอติเขานี่เร็วอยู่แล้ว ไม่โดนอีก ยังไงโอ้ยโดนตันแน่นอน สเต็ปฮะ ย้อนกลับไปที่พุ่งมา เลอบองก็ได้เปรียบอยู่นะเพราะว่าเขาโบทแรงมากนะฮะนึ่งเจ็บ เจ็บเลย อันติมาแล้วนี่กดก็ได้นะครับอันติมันโดมันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้อะไรมันแบบถ้าเลือดน้อยก็ใช้ได้ตลอดเวลานะฮะ มันจะได้เพิ่มเลือดเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ใช้เมื่อโดนเขาเบิร์ดเนี่ย โอ้กดอันติเรียบร้อยฮะ เลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเรื่อยๆจนกว่าอันติจะหมด เพิ่มมา800เลยนะครับเลือด800กว่าแล้ว เดี๋ยวต้องดูว่าของฝั่งนี้จะได้เป็นอะไรเนาะเพราะว่าถ้าของออกมาเป็นต้านเวทก็จะพอสู้ได้อยู่มั้ง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โดน สาหัสไปดิโดนมีดไปหลายครั้งนะครับ ตุ้ม นั่นแหละโดนไป2ทีเอ้ายังไงเรือบองอาจตายเองได้เนี่ย อีกทีนั่นแหละเยี่ยม ตายไหมตายนะครับ ตายคู่ เงินทั้งคู่มี 1,500 2,500 ออกไปสปิริตวิเศษแน่นอน นี่มาเป็นไอ้นี่นะครับลด cooldown แล้วก็ไอ้นี่ออกมาซอนย่าหรือเปล่าดอกเงี้ยหรือจะหมวกแดง หรือจะ ไอ้นี่ลูเดเนโคมันก็มีหลายอย่างนะครับ ตามเวทรัวๆเลยฝั่งนู้น ตามเวทรัวๆเลยนะครับมันโด ดีนะครับที่ วันโดมี Exhaust ทำให้ฝั่งนู้น ช้าไปเมื่อกี้ โอเค ก็ตายต่างคนต่างตายนะครับ ก็การเงินพอๆกันแหละนะ ห่างกัน100-200นะครับ ฝั่งทางเลอบอง QCS ได้เยอะกว่านะ มันแหละโดนไปดิ เปิด skill W ก็เสียเลือดนะมันโด เปิดมากไม่ดีนะจ๊ะ เสียเลือด แต่ผมพูดอะไรเขาไม่ได้ยินหรอก นั่นแหละยังไง นั่นแหละโดนป้อมไปทีนึงก็ เลือดเหลือน้อยนะ นั่นแหละยิ่งโดนมีดเข้าไปอีกนะฮะ แต่รู้สึกว่าจะ skill ไอ้นี่ไม่ค่อยเข้าแล้วต้านเวทมาแล้วนะครับ ต้านเวท77เหรอ เอ้ย178นะฮะต้านเวท178แต่ก็เข้าอยู่เพราะเวทฝั่งนี้ก็แรงอยู่นะเวท172นะฮะ ถ้าฝั่งนี้ออกเป็นจอกก่อเวทเนี่ยก็พอจะเข้าแล้วมั้ง ไอ้นี่กันเลยทีเดียว นะฮะตัวปลอมไม่มีอะไรเลยตัวจริงนี่ฮะตัวจริงมันจะมีรูป skill แต่จริงมันไม่ใช่รูป skill นะมันจะเป็นของนะผม ของที่เราบองออกอ่ะเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ก็ลองเอาเมาส์ชี้ดู ยังไงยังไงยังไง โดนตายไหม เลอบองยังไงเลอบองโดนเหนื่อยเข้าไปเฟี้ยงมีดโอ้โหเจ็บ เยี่ยมเลอบองแด้ไปแล้วฮะจังหวะนี้ ดูซิเลอบองจะออกมาเป็นอะไรอ๋อลูเดนเนโคนะผม ป้อมนี้แตกแน่นอน แล้วบองก็ต้องคิดหนักแล้วนะฮะว่าจะเอายังไงดี ก็ต้องทำอย่างนี้แหละฮะโบ๊ทแล้วก็เบิร์ดแล้วก็รีบกลับ ยังไงยังไงยังไงตุ้ม ตันดินั่นแหละ พยายามหลบมีดให้ดีนะครับมีดของมันโด หลบได้การเงินมันโดนำเลยนะครับเนื่องจากโดนคิวไปตัวหนึ่ง หรือแบนนะครับโดนคิวเพิ่มไปตัวหนึ่ง บางทีก็อ่านเลอบองบางทีก็อ่านรีแบน งงกับชีวิตนะว่าจะอ่านอะไรกันแน่ แต่จริงมานานว่าเลอบองแหละ อ้าวยังไง เก็บได้อยู่แต่ก็ไม่น่ารอดอีกไนท์นะครับอีกไนท์ช่วยทำให้แบบ ฟื้นฟูพลังชีวิตได้ช้ามากนะฮะ อีกไนท์มันจะลดการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ เนี่ยเป็นไงจะลดผลการรักษาตนเอง 40% ด้วยนะครับ ป้อมนี้น่าจะแตกแล้วเนาะ ดูซิฝั่งนู้นออกมาเป็นไร โอฟออฟวินเทอร์นะครับต้านทานเวท70แล้วฟื้นฟูพลังชีวิตพื้นฐาน 600% นะฮะ ได้รับเกาะที่ต้านความเสียหาย100%ตอนนี้สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้หลังจากที่แชมเปี้ยนไม่ได้รับความเสียหายเป็นเวลา9วินาทีครับผม ใช้ได้อยู่ เป็นไอเทมเฉพาะ1ทางใช่ไหม3ทางผมไม่เห็นมีนะครับไอเทมนี้ นั่นแหละยังไง ก็ป้อมแรกทั้งคู่ก็แตกไปเรียบร้อยนะครับ การเงินก็ฝ่ายนี้ยังนำอยู่เพราะว่า CS นำนะฮะนี่100 200แหละ ฝ่ายมันโดยังนำอยู่นะฮะ นั่นแหละตันไปดิ ฝั่งคุณตองต้องชนะเท่านั้นเกมจะจบนะฮะ ก็กดดันนิดนึง ส่วนฝั่งโรบินก็ต้องชนะเท่านั้น ฝั่งโรบินต้องชนะเท่านั้นนะ แพ้ไม่ได้ แพ้ปุ๊บตกรอบ จะกดดันเขาหน่อย คุณตองก็ยังมีโอกาสแพ้ได้1ครั้งอยู่ แต่ก็ไม่มีใครอยากแพ้หรอกครับ เต็มที่เต็มที่ ผมไม่ค่อยสนหรอก จะชนะแพ้ขอแค่สนุกเอามันก็พอแล้วนะครับ นั่นแหละยังไงยังไง โอ้โห โดนเปิดไปหนักกันเลยทีเดียวนะฮะ เอายังไงยังไง เฟียงมีก็แรงอยู่นะ ถ้าโดนไปก็มีร้องนะครับ สโลว์อีกต่างหาก อ้าว ยังไงยังไง โดนตันเรียบร้อย นะโดนเอ็กซอร์เรียบร้อย คงจะรู้ตัวจริงแล้วล่ะ เพราะว่าใส่ skill ขนาดนั้น ตัวปลอมใส่ skill อะไรไม่ได้นะครับ เกมนี้ค่อนข้างตรึงนิดนึง เพราะว่า โรบินเขาต้องชนะเท่านั้นนะฮะ ไม่งั้นตกรอบ ก็เลย ทำให้คุณตองรับศึกหนักนิดนึง เจ็บ ยังไงยังไง โดนไหมไม่โดนนะครับ เรียบร้อย คลิปดันมาแล้ว ไม่โดนอีก พุ่งมาเก็บพยาบาลไว้ได้ เสี่ยงมากเลยนะครับ การมาเก็บพยาบาลเมื่อกี้ โดนทำให้ แพสซีฟทำงานแยกร่างทันที เรียบร้อยนั่นแหละ skill ไม่ค่อยเข้าเลยเจอต้านเวททำไมไม่ออกจอกอเวทล่ะครับ อ้าวมาอยู่นี่เฉย เนี่ยละฮะ ความผิวของเรอบอง ยังไม่ตายเว้ย เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ24ครับผม สาหัสแล้ว อ้าวยามาพอดี โดนไหมโดนไหมมีดไม่โดนนะครับ ต้านเวท นี่นะฮะต้านเวท253ยอด การเงินทั้งคู่มีเท่าไหร่แล้วก็ ตอนนี้เรอบองมี 3,800 นะครับส่วนนี้มี 2,600 ถ้าเรอบองตายก็น่าจะได้ของ ใหญ่ๆชิ้นหนึ่งนะฮะเงินตั้ง 3,800 อ่ะ ได้อยู่แล้ว เก็บพยาบาลไว้ก่อน นั่นแหละยังไงครับ ก็ ไอ้นี่มันโดมันก็ฮิวเลือดเรื่อยๆนะเพราะว่าไอ item สปิริตวิเศษนะฮะเนี่ย พลังชีวิตบวก500แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนั่นเอง เป็นเหมือน item ติดตัวของ ตัวแท้งหลายๆตัวนะครับเช่นกาเลนหรือมันโดเนี่ยที่มันต้องการฟื้นฟูพลังชีวิตอะ ยังไงยังไงยังไง นั่นแหละฮะโดนเรียบร้อยอ้าวหลบคิ้วเว้ยคิ้วอ้าวตัวปลอมทำงานเลย เฮ้ยยามาแล้วยามาแล้ว เพียงดักหน้าเอ้ยโอ้แต่ยังเก็บไว้ได้สุดยอดนะครับ เลอบองยังเก็บยาไว้ได้อยู่ แต่เลอบองเซียสเริ่มถอยห่างแล้วนะฮะ ฝั่งนู้นนำห่างแล้ว20กว่าตัวนะฮะ ยังไงเฟี้ยงไม่โดนอ้าว ก็ต้อง burst แบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่าใส่ combo เดียวคงไม่ตายก็ต้องต่อทีละนิดทีละนิดให้มันลดไอ้นี่เยอะๆนะครับ ตัวเองก็เก็บเหมือนกัน นั่นแหละ burst ไปดิโอ้ยสาหัสแล้วนะครับเริ่มสาหัสแล้วอ๋อโอเคเปิด ulti แล้วนะครับ คราวนี้เลอบองก็ฝ่ายดันมามั่ง มันโดดันไปอย่างเดียว เลือดเต็มแล้วนะครับ นั่นแหละเบิร์ดไปดิไม่เข้าเลย ยังไงยังไงยังไงอ้าวเฟี้ยงไม่โดน ได้อยู่ อ้าวแฟดมานี่ ยังไงยังไง เรียบร้อยครับผมตาย เรียบร้อยฮะ เลอบองดูซิเจ้าของเป็นไรลูเดนโคมาฮะนี่เทมชินีบอยสตาฟ เนี่ยแหละจอกอเวทบวก 35% แล้วก็ดูท่าแล้วน่าจะออก ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ว่ะ จำชื่อของไม่ได้ แต่ป้อมนี้น่าจะแตกแล้วนะครับ22 วิคงไม่ทัน 20 วิ แตกแล้วล่ะ inhibitor ก็ไม่แน่นะ inhibitor ไม่แน่ก็อาจจะแตกก็ได้นะครับ คุณโรบินต้องชนะเท่านั้นนะครับ ถ้าแพ้ก็คือตกรอบ มาดูซิได้ Void Staff แล้วจะเจาะเกาะเวทเข้าไหม เข้าดิ แรงนะฮะ อุ้ยแรงนะเนี่ย อ้าวแต่ฝั่งนู้นก็แรงเหมือนกัน เขาเปิดตีนะครับผม อ้าวอดเก็บยาเลยอย่างนี้ นั่นแหละ โดนไปดีตันเรียบร้อย น่าได้คิวด้วยเป็นไง เนี่ยแหละฮะพลังของ Void Staff เจาะเกาะเวท ดูที่ฝั่งนู้นจะออกมาเป็นอะไร ต้านทานเวทมาอีกชิ้นครับแบนชิลVoid Staff นี่เจาะเกาะเวทใช้ได้นะครับ อันนี้ออกมาเป็นวอร์มองอาร์มอร์ด้วยนะครับวอร์มอกนั่นเองพลังชีวิตบวก 850 นะฮะฟื้นฟูพลังชีวิตหาบวก 200% ป้อมนี้จะอยู่หรือจะไป ระบองก็ตีปกติไม่ค่อยแรงแต่ก็น่าจะไปแล้วมั้ง ตีแรงอยู่นะ แตกอยู่ แตกแล้วล่ะ โอ้ยตีไม่ค่อยเข้าเลย อีกทีนึงไม่แตกวะไม่แตกนะครับป้อมเหลือเลือด31ทีเดียวเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เริ่มไม่เข้าแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าฝั่งนี้ออกเลือดออกต้านทานเวทมานะครับ รู้สึกว่าจะขนมาทั้งคลังเลยต้านทานเวทเนี่ย ยังไงยังไงยังไง เรือบองเจอศึกหนักครับงานนี้ไม่รู้ว่าเลือกตัวทีหลังแต่ทำไมเลือกเอาเป็นเรือบอง ต้นเกมอาจจะไหวแต่หลังเกมถ้าเขาของฟูลแล้วอย่างงี้ก็ไม่น่าไหวนะเนี่ย เอ้ยแต่ก็พอได้อยู่ นั่นแหละเบิร์ดเข้าไปดิ เจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย นั่นแหละโดนเบิร์ดกันเรียบร้อย เลือดเท่าไหร่วะเนี่ยเลือด 4,000 นะฮะโอ้โหซอยเลือด ไอช่องเลือดเนี่ยซอยถี่เลยดูดิฟื้นฟูพลังชีวิตเร็วมากอ่ะ โดนแล้วอย่างนี้ เรือบองไม่น่ารอดว่ะ passive ทำงานแยกล่างเรียบร้อย อ้าวยังไงยังไงตันเว้ย เรียบร้อยฮะ super minion ออกมาแล้ว นั่นแหละยังไง ก็ยังคงเฟี้ยงมีดให้โดนแหละถ้าโดนก็อาจจะฆ่าได้นะ แต่ถ้าไม่โดนตัวเองก็เสียเลือดฟรีเปล่าๆแต่รู้สึกเลือดรีแบบไวมากดูดิ นี่เขาเลือกตัวมาเองนะคุณก็รู้นะว่าเลอบองเขาเลือกมาทีหลัง เขาเลือกมาเองอะ ไม่ได้บังคับให้เขาเลือกเลยนะครับ ยังไงเดินไปนู่นแล้ว เดินมาเก็บยานะครับ แล้ว super minion ดันบ้านปล่อยไว้งั้นเหรอ อ้าวโดนนะครับ อย่างน้อยป้อมก็ดีไป แปดหมีมาแล้ว โดนอีก หลบมีดดีๆแล้วกันนะจ๊ะ เอ้ย เกือบ เรียบร้อยฮะ ยอมตาย GG ฮะ จังหวะนี้ โอเค ก็ Robin ก็เอาชนะไปได้นะ จนต้องวัดกันเกมที่3นะครับ ไม่เป็นเอกฉันท์เลย นึกว่าใจนี่ละ GG นะผม โอเค วัดกันเกมที่3ครับ เจอกันเกมที่3 เกมตัดสินนะครับ ตาหน้าตัดสินนั่นเอง โอเคครับ